ตำแหน่งที่สตรีเป็นไม่ได้ อานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมรู้ชัดว่าข้อที่มิใช่ฐานะมิใช่โอกาส คือสตรีพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะนั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ และรู้ชัดว่าข้อที่เป็นฐานะมีได้แล คือบุรุษพึงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นั่นเป็นฐานะที่มีได้ ย่อมรู้ชัดว่าข้อที่มิใช่ฐานะมิใช่โอกาส คือสตรีพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดินั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ และรู้ชัดว่าข้อที่เป็นฐานะมีได้แล คือบุรุษพึงเป็นพระเจ้าจักรพรรดินั่นเป็นฐานะที่มีได้ ย่อมรู้ชัดว่าข้อที่มิใช่ฐานะมิใช่โอกาส คือสตรีพึงสำเร็จเป็นท้าวสักกะ นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ และรู้ชัดว่าข้อที่เป็นฐานะมีได้แล คือบุรุษพึงสำเร็จเป็นท้าวสักกะนั่นเป็นฐานะที่มีได้ ย่อมรู้ชัดว่าข้อที่มิใช่ฐานะมิใช่โอกาส คือสตรีพึงสำเร็จเป็นมารนั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ และรู้ชัดว่าข้อที่เป็นฐานะมีได้แล คือบุรุษพึงสำเร็จเป็นมารนั่นเป็นฐานะที่มีได้ ย่อมรู้ชัดว่าข้อที่มิใช่ฐานะมิใช่โอกาส คือสตรีพึงสำเร็จเป็นพรหม นั่นไม่ใช่ฐานะที่มีได้ และรู้ชัดว่าข้อที่เป็นฐานะมีได้แล คือบุรุษพึงสำเร็จเป็นพรหมนั่นเป็นฐานะที่มีได้